ในวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เจอปืนไหนต้องเล่นปืนนั้นนะห้ามเลือกเอ้ยมีอยู่ยังไม่หมด เอาลูกซองกับ AN เอ้าอ๋ออันนี้มันเป็น skill โกงอ่ะเดี๋ยวเราใช้เครื่อง warp ดีกว่าผมรู้นะมันใช้ยังไง warp ปุ๊บ นี่ไงคงงงกันดิมาได้ไง
ก่อนไปรับชมคลิปผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ จุ๊บจุ๊บ
ก็ขอกล่าวสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของช่อง Makkut ด้วยนะครับ <laughs> ในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่คลิปดองนะเป็นคลิปที่ผมอัดสดๆใหม่ๆเมื่อวานเลยเมื่อวานอะไรวะเราเล่นวันนี้วันนี้ในวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เจอปืนไหนต้องเล่นปืนนั้นนะห้ามเลือกโอเคเดี๋ยวผมจะลงพีคเลยมารอลุ้นกันนะครับว่าผมจะเจอปืนกระบอกไหนเป็นกระบอกแรกแล้วเราก็จะใช้ยันจบเกม <laughs> มันโหดไปไหมทุกคนคอนเทนต์นี้ไม่โหดหรอกเพราะมันง่ายนะถ้าเกิดเราเจอปืนดีๆอ่ะอย่างเช่นสกาอ่ะขอสกาไม่ก็คองซวงก็ได้อ่ะฟิวฟิวได้หมดอ่ะปืนมาลุ้นกันขอไม่เอาปืนแบบปืนพกอะไรเงี้ยมันกากอ่ะทุกคนอ่ะลงมาแล้วเข้าบ้านเขียวเลยเจอปืนอะไร AN 94โอ้เป้ายังบาน เป้ามันบานอ่ะแต่ไม่เป็นไร โอ้โหเจอคนว่ะคนเยอะด้วยนะ มันแลกหนึ่งหัว สองหัวโอเคสวยอยู่ข้างบน ยืนทำอะไรเฮ้ยเก็บเหรียญก่อนโอเคเฮ้ยต้องคนเยอะอยู่นะ ไม่โดนเลยอะตรงนี้ก็มีอีกบูบล่าไหนบูบล่าเหรอ ไปเลย skill โกงแต่เราก็ใช้นะ เก็บตาล่าก่อนไม่ได้ลืมขอโทษเดี๋ยวผมเอาปืนออกให้ทุกคนโอเคถือว่าคนตัดลืมตัดออกนะอีเมื่อกี้ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้ยิงนะเก็บเฉยๆผมต้องรีบเก็บไงทำเวลาไงตรงนี้โอ้กระบองเก็บได้นะกระบองไม่ใช่แบบอาวุธปืนนะสองพกเราไม่ใช้นะเราเก็บมาประดับเท่ๆเราจะใช้ AN โอเคตอนนี้ได้มา3คิวแล้วเกิดเมืองพีคเหลือคนอีก41คน แล้วใครยิงปืน VS อยู่ข้างบนเนี่ย ตรงนี้มีไหม แล้วใครดาวเนี่ยขอแล้วกันนะเราขอแล้วกันนะเพื่อนนายไปยิงใหม่แล้วกันไปชุบเพื่อนใหม่โอเคไหมตอนนี้เราก็กดมา 4-1 ผมลืมบอกเลยว่าผมไปซ้อมเล่นมาประมาณเดือนกว่าๆเลยนะทุกคนแต่มันก็อาจจะหน่อยนะผมก็เล่นได้แค่นี้แหละ <laughs> มีปัญญาเล่นแค่นี้นะโอเคคนเอ้ยมีอยู่ยังไม่หมด เอาลูกซองกับ AN เอ้าอ๋ออันนี้มันเป็น skill โกงอะกว่าผมจะเข้าใจการทำงาน skill เดือดตัวเนี่ยโอ้โหโคตรลำบากแต่ผมว่าใช้ทัตสึล็อตนี่น่าจะดีสุดนะไอที่มันวิ่งไวอะมันโกงนะ เก็บเหรียญเลยโอเคเหรียญนี้เราก็เอาไปแลกตู้ได้นะเอ้ย นี่ไงอมตะเหรอใช้โซเนียเหรอตายไปเรียบร้อยปักธงเลย นี่แต่เป็นท่าปักธงแบบ ID ไก่ของผมนะอันนี้ก็พอมี skin ปืนให้เราได้ใช้อยู่นะฮะโอเคเจอ AN เดี๋ยวขอหยิบมา2กระบอกนะถือว่าเป็นปืนเดียวกันนะแค่คนละกระบอก <laughs> มันชื่อเหมือนกันไง อันนี้คือบอสนะเหมือนด่านซอมบี้เลยเดี๋ยวเราขอยิงก่อน มันยิงยากอะทุกคนถ้าเรายิงได้มันจะ drop ของให้เราใช่ไหม เล็งหัวก่อนโอ้โหจะยิงเราอะบอสยิงเราหรือว่าตัดเราวะมันคือ skill อะไรวะ บอสจะยิงเราหลบก่อนเลยถ้าโดนดอกเดียวคือเราจะตายไหมวะอุ้ย บางอาจมาลอยเรายิงบอสอยู่ นี่บอสตายไปก่อนเลย โอเคคนตรงนู้นไม่รู้ยังอยู่ไหมนะเดี๋ยวเราพันยาก่อนยานี้โคตรโกงอ่ะพันทีเดียวเต็มย่างโกงเอ้ยหลังคา หนึ่งหัวโซเนียใต้ปักธง เรียบร้อยเป็นไงโคตรเท่คนดูเรา6คนด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นคนดูจาก skill วูบล่าหรือเปล่านะน่าจะจากวูบล่านะทุกคนรอดูนะตอนสังหารได้ว่ามันมาจากวูบล่าไหมตรงนี้มีฟาร์มาร์อยากเล่นนะแต่ว่าไม่ได้นะคอนเทนต์เราก็คือเจอปืนไหนเล่นปืนนั้นโอเคก็ถือว่าเป็นปืนระดับกลางๆนะในตอนนี้ AN94 ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะมันเป็นปืนที่แบบเรายิงใกล้ก็ได้ยิงไกลก็ดีนะแต่อย่ายิงใกล้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่ปืนรูดไม่ใช่ปืนแบบบวกระยะใกล้เราต้องถอยระยะห่างมานิดหนึ่งแต่โดนหัวมันก็แรงนะวิข้างล่าง เงียบทำไม ผมกลัวยิงไม่โดนอ่ะเป้ามันบานโอเคปักธงให้เลยไปสวัสดีเลยนะเจ้ไว้เจอกันใหม่ตอนนี้เราได้มา8 kill แล้วกับเมืองพีคได้มาโคตรเยอะตรงนี้ก็มีของให้เรามีโดรนอุ้ยมีอันนี้ด้วย ปืนลอยนัดเอามายังไงวะต้อง drop airdrop ไม่ใช่เหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอามาจากไหนได้นะเดี๋ยวเราลงไปโพชินกกันดีกว่านะฮะ มาโพชินกก็เป็นวงฟ้านะครับน่าจะมีคนอยู่เพราะว่าของน่าจะฟูนั่นไง หนึ่งหัวแล้วว่าจะตายแล้วนั่นน่าจะพันยาอยู่นะเดี๋ยวเราใช้ทัสซิลอตเลยแล้วก็ใช้โดรนด้วยเห็นไหมผมศึกษาวิธีเล่นมาเป็นอย่างดีแล้วภายใน1เดือนกว่าเนี่ย นี่ไง scope แดงแต่ว่ามีเหลืองนะมันแดงยากปืนนี้เป้ามันบานทุกคนนะ โอ้โหเป็นตี้เลยมา โอ้โหหนึ่งหัวไม่แตกอ่ะเราต้องรีบชาร์จละ โอ้โหลูกซองด้วยนะดีแท็กด้วยนี่ไงหนึ่ง ไฮไลท์เหรอเพื่อนนายมาเก็บไฮไลท์ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ นี่ไงหมดตีปักธงไหมปักธงไหมไม่ปักก่อนดีกว่าแป๊บนึงเก็บของก่อนนี่อุ้ยมีคนชักปืนใจเย็นเพื่อนนี่ตั้งไอวอลเลยเราต้องห้ามแบบเผลอเก็บปืนมาด้วยนะทุกคนเพราะว่าคอนเทนต์เราคืออะไรตอบผมมาทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะมาเดี๋ยวลองยิงหัวดีกว่า ผิดเมื่อ scope 1 2 3นี่ไงโดนหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นแบบช่วยเล็งนะไม่ใช่ปิดเมื่อ scope ปักธงให้เลยปักธงไอดีไก่ด้วยนะอันนี้ในอ้าวแล้วทำไมตัวละครเราไม่ฟันมีดวะถ้าตัดจบแต่ไม่ฟันมีด เมืองโรงงานผมเหมือนจะเห็นคนอยู่นะทุกคนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะหรือว่าตาฝาดวะเหมือนจะมีอยู่2คนนะ นู่นไงมีอยู่1คนนู่น นี่ไงเอาไปก่อนเลย เปิดก่อนได้ปูดนะโดนหัวด้วย ขาดเลยน่าจะมีเพื่อนนะเพราะว่าเขาล้มอาจจะอยู่ในโรงงานก็ได้นะไม่ก็อาจจะมาจากเมืองอะไรวะตรงนู้นลืมชื่อละ ที่มันเป็นปล่องอ่ะทุกคนปล่องนู่นไงมีรถขับมา ใช่ไหมใช่เพื่อนเขาไหมมาดิเพื่อนเรายิงเรียกแล้วเนี่ยมาลงรถมาเราไม่มีปืนชาร์จนะแต่เราก็พร้อมสู้อะใจเรามาใช่ไหมทุกคนนะยาเราก็เก็บไปเยอะๆแล้วกันนะแต่ก็ไม่ต้องเยอะมากกระสุนเราก็เก็บแค่ AR เพราะว่าปืนที่เราใช้แต่กระสุน AR นั่นเองโอเคมาเดี๋ยวเราเตรียมเกาะเตรียมอะไรให้เต็มก่อนก่อนที่ข้าศึกจะบุกมา นั่นไงขับรถมาแล้วมาปืนระเบิดนี่ผมเก็บไว้เฉยนะไม่ใช้นะยังไม่ใช้นะเก็บไว้เท่ๆ นี่ไงรถจะไปไหนลงมา ลงมาเพื่อน นี่ไงโดนแต่หัวยิงได้ยังไงเนี่ยโดนแต่หัวปักตรงให้เลยปักตรงเอ้ย ออกมาวัดไหมเพื่อน วัดไหม ตะขบแดงนะเพื่อนแต่ถ้าเหลืองก็อย่าว่ากันนะทุกคน นี่ไงกดเยี่ยมเลยให้ผมด้วยนะน่าจะเป็นคนดูจริงๆนะ ผมไม่ออกมาตายวงนะนายออกมาเดี๋ยวเราแบบอ้อมไปยิงดีกว่าทุกคนเขาไม่ออกมาออกมาเพื่อน เพื่อนนายออกมา ออกมาดูดิไม่ออกอะทุกคนตายวงนะเพื่อนอุ้ยนู่นไงนู่นไงอาจจะยาเยอะก็ได้นะเว้ยออกมาเพื่อนเนี่ยเราใช้มีดเลยเนี่ยออกมาเนี่ยเป็นเพื่อนกันไหมเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าย่องเลยเราพันยาเลยเนี่ย <laughs> เขาไม่ออกมาจริงว่ะทุกคนเราว่าเราต้องแบบปาระเบิดว่ะขู่เขาไหมเดี๋ยวเราใช้เครื่องวาร์ปดีกว่าผมรู้นะมันใช้ยังไงวาร์ปปุ๊บ นี่ไงคงงงกันดิมาได้ไง เดี๋ยวเราเอาตายวงแล้ว <laughs> ไม่ทันได้กดท่าสับเลยอะเดี๋ยวเรากลับดีกว่านี่เป็นไงประตูวาร์ปโคตรเจ๋งอะทุกคนเกมอะไรเนี่ยเกมวาร์ปหรือเกมยิงคนเนี่ยประตูวาร์ปโคตรโกงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าวงก่อนดีกว่าเพราะว่าเราอยู่นอกหมอกนะตอนนี้ มีคนว่ะ หลบหลังต้นไม้ไปเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราขอเดินก่อนขอเดินก่อนนะเสียวใต้วงก่อนทุกคนยาเรามี5เองนะมาวัดไหม วัดไหม โดนหวยนะทำไมโดน43เองอะ damage หัวโคตรน้อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆอ้อมมาแล้วกันอ้อมแล้วอ้อมอีกออกมาเพื่อนออกปุ๊บตายปั๊บ นี่ไงดาวอุ้ยใครยิงแล้ววะ พันยาก่อนเลยไม่พันคือตายนะตุยนะถ้าไม่พันโอเคได้มา15 kill แล้วหรอลืมดูเลยตอนนี้ เหลือ10คนแล้วนะ มันยิงยากกับปืนนี้ตั้งไอ้วอลแล้วด้วยไงออกมาเพื่อนเราไม่กลัวนายหรอกแค่ไอ้วอลธรรมดาของนายโอ้ย นี่ไงยืนวัดเลยหมดตีหมดตีน่าจะหมดแล้วนะตอนนี้ได้มา17 kill กับ kill อีก7คนที่เหลือไม่นับเราก็เหลือ6นะเดี๋ยวเราขอเข้าวงก่อน <laughs> ไม่งั้นเราจะตายนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าวงก่อนนะทุกคนยาเราก็เริ่มจะไม่มีแล้วตอนนี้วงก็ได้บีบมาทางด้านของสุสานแล้วนะครับเราก็เจอรถอยู่คันนึงเดี๋ยวเราแบบขับเรียกคนเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีคนนะเราจะหาคนได้ยังไงเนี่ยเราขับรถเรียกเลยดีกว่าน่าจะเหลืออีก3คนนะได้20 คิวพอดีก็ได้อยู่นะสำหรับการเล่นครั้งแรกเล่นครั้งแรกคือคลิปในช่องนะอุ้ยไม่ใช่เล่นครั้งแรกจริงๆในชีวิตผม มาโอ้โหใช้ เล่นเป็นว่ะ แรงแดงนะนี่ทุกคน โอ้โหหนึ่งหัวไม่ตาย อุ้ยอุ้ยเราลืมเราไม่มีลูกซอง skin เหมือนลูกซองอีโวเลยเราใช้เอ็นนี่หว่าโอ้ย เงียบเลยของเงียบเลย มาเพื่อนมา อู้ดูดิเขาให้เพื่อนอ้อมแบบเต็มเลยเป็นงานนะอันนี้แรงแดงนะน่าจะ แกนมาสเตอร์แกนมาสเตอร์รับปั๊มแรงชัวร์เขาน่าจะรับปั๊มแรงอยู่นะตอนนี้น่าจะกลัวแรงตกอ่ะเดี๋ยวลูกค้าไม่ใช้บริการแต่ว่า เราขอโทษนะเราต้องยิงนายอ่ะ ไม่ตาย นี่ไงสองหัวโอเคนายไปกดปั๊มแรงใหม่โอเคไหมถือว่าเราขอโทษแล้วกันที่เรามาขวางอาชีพนายที่นายกำลังรับปั๊มแรงอยู่โอเคเพราะว่าเราก็ต้องทำอาชีพเหมือนกันนะอาชีพเราตอนนี้ก็คือรับจ้างยิงคนนะเนาะถ้าใครอยากให้ผมรับจ้างยิงคนนะ กดไลค์ผมด้วยไม่งั้นผมจะแพ้โอเค เอ้าทำไมไม่ตายวะ อ๋อมันมีที่ชุบ <laughs> ก็ได้มา20 คิวนะฮะกับ เมืองพีคแต่อยากได้แมปเก่ามากกว่าโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำคลิปแบบไหนลองคอมเมนต์ได้เลยอันไหนที่ทำได้เดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะฮะ